สวัสดีครับ พบกับสาธิตวิชั่นแคร์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีสาระดีๆ มีความรู้ดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าสู่กันฟังในเรื่องของสายตาขี้เกียจ หรือ lazy eye หรือภาษาทางการแพทย์ก็จะเรียกว่า amblyopia นะครับ สายตาขี้เกียจเนี่ยเป็นโรคสายตาชนิดหนึ่งที่ทำให้การมองเห็นไม่ชัด ถ้าได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีนะครับ ก็สามารถที่จะรักษาให้หายขาดได้ หรือถ้า รักษาหลังจากอายุแปดขวบแล้วเนี่ยประสิทธิภาพการรักษาเนี่ยก็จะลดลง ถ้าไม่ได้รักษาเลยครับ ตาข้างที่เป็นตาขี้เกียจเนี่ย ก็จะมองไม่ชัดไปตลอดชีวิต อันนี้สำคัญครับ ถ้าเรารู้ทันเรารู้ก่อน รักษาได้ ทันท่วงทีเนี่ย เราก็จะมีสายตาสองข้าง ที่ดีมองเห็นชัดเจนเท่ากันสองข้าง บางคน <coughs> เด็กบางคนที่เกิดมาครับ ก็จะมีภาวะทางสายตาที่ผิดปกติ หรือกายภาพทางตาที่ผิดปกติ อย่างนี้มันก็จะส่งผลให้การมองเห็นเขาก็ เป็นปัญหาได้เหมือนกันนะ ปัญหาสายตาขี้เกียจเนี่ยมันจะเป็น ความผิดปกติที่เกิดมาตั้งแต่เด็ก บางคนจะเกิดมาตั้งแต่แรกเกิดก็ได้ ทีนี้พอเกิดมาตั้งแต่เด็กเนี่ย ในช่วงแรกเกิดจนถึงอายุแปดขวบ มันเป็นช่วงที่สมองเรายังมีการ เจริญเติบโตมีการพัฒนาการอยู่ในส่วนของการมองเห็นก็ตามนะครับ ถ้าเรารักษาก่อนอายุแปดขวบอย่างที่ผมว่า เราสามารถ รักษาให้หายขาดได้ เราสามารถที่จะกระตุ้นการมองเห็นให้ตาสองข้างเนี่ย เห็นชัดเจน ใช้งานได้สองข้างได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเด็กบางคนเนี่ยก็จะไม่รู้ ส่วนใหญ่ตาขี้เกียจเนี่ยมันจะเป็น ข้างเดียวส่วนใหญ่นะครับแต่บางคนก็เป็นสองข้าง แต่พอเป็นข้างเดียวปุ๊บเนี่ยบางคนจะไม่รู้เด็กบางคนจะสังเกตตัวเองไม่ออก นอกจากว่า อ่ะเล่นปิดตากันใช่ไหมครับเล่นปิดตา พอมาปิดข้างนี้อ้าวทำไมตาสองข้างเราชัดไม่เท่ากัน เด็กบางคนก็สามารถไปบอกผู้ปกครองได้อ่ะผู้ปกครองก็พาไป ตรวจวัดสายตาพาไปพบแพทย์ อ่ะก็ได้รับการแก้ไขได้ ได้เร็วได้ทันท่วงที แต่เด็กบางคน ไม่รู้ตัวไม่เคยเล่นปิดตาสลับข้าง ตาข้างที่ ชัดข้างเดียวอีกข้างหนึ่งมัวเวลาเรามองสองตาอย่างนี้ครับ เราก็จะมองเห็นชัดปกติเรามองเห็นปกติไม่ได้รู้สึกว่าข้างนี้มัวเนี่ยมันมารบกวนการมองเห็นเลย หรือแม้กระทั่งผู้ใหญ่เองครับ ท่านไหนที่ตาข้างหนึ่งมองไม่ชัดตาข้างหนึ่งเห็นชัด ก็ไม่ได้เป็นปัญหา เพราะว่า สมองเราจะ รับรู้แล้วก็ เลือกข้างที่เห็นชัดเนี่ย เอาไว้ส่วนข้างที่ไม่ชัดเราก็จะตัดสัญญาณ เราก็จะไม่รู้สึกว่าตาข้างที่มัวมารบกวน เหมือนกันเลยครับกับกับกับผู้ใหญ่ ก็จะไม่รู้ตัว แต่ ก็ไม่แนะนำให้ ปล่อยไว้ให้ใช้ตาข้างเดียวโดยแม้หรือแม้กระทั่งไม่ ไม่กระทบต่อการมองเห็นก็ตาม แต่มันจะมีงานบางอย่าง อาชีพบางอาชีพ ที่จำเป็นที่จะต้องใช้สายตา สองข้างประสิทธิภาพตาสองข้าง อย่างเช่นการขับรถ อย่างเช่น งานที่เราต้องใช้ ความแม่นยำในการกะระยะ หรือแม้กระทั่งเราไปดูภาพยนตร์สามมิติดูหนังสามมิติทีวีสามมิติ เราจำเป็นที่จะต้องใช้ตาสองข้างที่มองเห็นชัดเท่ากัน คนไหนมีปัญหาสายตาก็ต้องแก้ไขค่าสายตาให้ให้เรียบร้อยให้โดยการใส่แว่นหรือใส่คอนแทคเลนส์ มันจะส่งผลใน ในบางลักษณะงานในบางอาชีพ ธรรมชาติสร้างให้ตาสอง อ่าให้ให้ตาคนเราเนี่ยมีสองข้าง เพื่อประโยชน์หนึ่ง ได้ความคมชัดที่ดีขึ้นกว่าตาข้างเดียว การมองเห็นสามมิติการกะระยะแม่นยำขึ้น ได้ลานสายตาที่กว้างขึ้น นะเราอย่างเงี้ยเราก็จะมองเห็นด้านข้าง ปกติลานสายตาเราก็จะกว้างมาก อันนี้คือประโยชน์ตาสองข้าง แต่ถ้าสมมติว่า เรามีภาวะตาขี้เกียจตั้งแต่เด็กเราไม่ได้รักษาเป็นที่น่าเสียดายครับ เพราะว่าพอเลยพัฒช่วงพัฒนาการแปดขวบไปแล้วเนี่ยเราก็จะมองไม่ชัดอย่างเนี้ยไปตลอดชีวิตเลย หรือแม้กระทั่งมารักษาตอนผู้ใหญ่ หรือตอนวัยรุ่นเนี่ย การฟื้นฟูการกระตุ้นกลับคืนมาเนี่ยมันยากมาก ช้ามาก ทีนี้มาดูสาเหตุกันเนาะ สาเหตุของตาขี้เกียจครับ เดี๋ยวผู้ปกครองก็ช่วยดูลูกหลานท่านเนาะถ้าถ้า มี ลักษณะที่ผมจะกล่าวดังต่อไปเนี้ย ก็ต้องรีบพาไปรักษากับแพทย์ หรือมาหาร้านแว่นหรือมาพบกับนักทัศนมาตรก็ได้นะครับ สาเหตุอันที่หนึ่งก็คือเรื่องของสายตา คนที่มีปัญหาสายตาสองข้าง ไม่เท่ากัน ไม่ว่าจะเป็นสายตา สั้น สายตายาวหรือสายตาเอียง สายตาสามชนิดสามชนิดเนี้ย เป็นสาเหตุ ได้ทั้งนั้นเลยที่ที่ทำให้เกิดตาขี้เกียจ คนที่มีสายตาสองข้างต่างกันเยอะๆมากกว่า สองร้อย ต่างกันสองร้อยนะครับสมมติว่าข้างนี้สั้นร้อยหนึ่งข้างนี้สั้น สามร้อยไอ้ตาข้างที่สั้นกว่าเนี่ยก็มีโอกาสที่เป็นตาขี้เกียจมากกว่า หรือ ตาสองข้าง มีค่าสายตาสูงมากๆสั้นมากๆเอียงมากๆยาวมากๆอันนี้ก็จะทำให้เกิดภาวะตาขี้เกียจทั้งสองข้างเลย เพราะว่าเกิดมา เขาจะมองไม่ชัดทั้งสองข้างสมองในส่วนของการพัฒในส่วนของการมองเห็นเนี่ย ก็พัฒนาการมองเห็นได้ไม่เต็มที่ ในคนที่ การมองเห็น ชัดไม่เท่ากันสองข้างครับ สมองจะเลือกเอาตาข้างที่เห็นดีกว่าไว้ ตาข้างที่มัวเนี่ยก็จะตัดสัญญาณทิ้งก็จะไม่ใช้ ก็จะใช้ตาข้างเดียว ทำไมสมองถึงเลือกข้างที่ดีเอาไว้ ถ้าสมมุติว่าข้างหนึ่งมัว ข้างหนึ่งชัดแล้วมองพร้อมกันเนี่ย มันจะเห็นเป็นภาพซ้อนเป็นภาพเงาซ้อนแล้วก็ไม่สบายตา สมองจึงเลือกเอาข้างที่ดีไว้ตาข้างที่มัวตัดสัญญาณทิ้งเลยไม่ใช้ มันเป็นกระบวนการเป็นกลไก ที่ ทำให้สบายตากว่า สมองก็จะเลือกวิธีการแบบนี้ ดังนั้นต้องต้อง รีบพามารักษา โดยการใส่แว่นตาค่าที่ ค่าสายตาที่ถูกต้อง วัดได้ค่าสายตา จริงๆแค่ไหนก็ใส่เท่านั้นไม่ต้องลดไม่ต้องบอกร้านแว่นให้ลด แต่ถ้าเป็นมาก การมองเห็นแย่มากเนี่ย ก็ แนะนำพบแพทย์นะครับ แพทย์ก็อาจจะใช้วิธีการ หยอดยา เพื่อจะตรวจค่าสายตาจะได้ค่าที่เที่ยงตรงกว่า หลายท่านอาจจะเห็นเด็กบางคนเนาะกลับ กลับมาจากบ้านกลับไปพบแพทย์แล้วกลับมาบ้าน ได้ พลาสเตอร์มาปิดตาข้างหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นวิธีการรักษาของของตาขี้เกียจ หมอก็จะปิดตาข้างที่ดีเอาไว้ครับ ให้ตาข้างที่มัวเนี่ยตาข้างที่ไม่ได้ใช้งานเนี่ย ให้ได้รับการกระตุ้น ให้กระตุ้นแสงให้กระตุ้นการมองเห็น ระยะเวลาการปิดวันละกี่ชั่วโมง ปิดกี่วันกี่เดือนกี่ปีเนี่ยก็ แล้วแต่ความรุนแรงของ สายตาขี้เกียจบางคนก็เป็นน้อยบางคนก็เป็นระดับปานกลางบางคนก็เป็น ระดับรุนแรง ทีนี้มาดูสาเหตุต่อมา สาเหตุต่อมาเนี่ยก็จะ เกิดจากภาวะต้อกระจก เด็กบางคนครับเกิดมามีภาวะ เลนตาขุ่น เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูรูป จำลองลูกตาตัวนี้ อันนี้ดูด้านข้างเนาะอันนี้อันนี้ด้านหน้าอันนี้ด้านข้าง เลนตาครับมันจะอยู่ตำแหน่งตรงนี้ ครับ เด็กบางคนเกิดมาเลนตาขุ่นครับมีสภาวะเป็น ต้อกระจก พอขุ่นปุ๊บไอ้แสงที่เข้ามาทางด้านหน้าลูกตาเพื่อจะเข้ามาข้างในลูกตาเนี่ย มันผ่านเลนตาขุ่นไม่ เอ่อ มันก็ทำให้แสงที่เข้าไปเนี่ยมันมันไม่มีคุณภาพ แสงที่ไปตกกระทบไปโฟกัสที่จอประสาทตาเนี่ยมันก็ไม่ชัด ก็ทำให้เด็กคนนี้มีภาวะตาขี้เกียจ นี้วิธีรักษาวิธีแก้ไขเนี่ยหมอก็ เขาจะเอาเลนตาตัวเนี้ยออกเลนตาที่มันเป็นต้อกระจกเป็นขุ่นๆเนี่ยออกเราใส่เลนสายตาเลนเทียมเข้าไป เข้าไปแทนที่นะครับ หลังจากที่ลอกเสร็จแล้วก็ต้องใช้ระยะเวลาในการฟื้นฟูสายตา ให้ เส้นประสาทให้สมองในการ รับรู้การมองเห็นเนี่ยได้มีการ กระตุ้น การมองเห็นให้มองเห็นชัดขึ้น อันนี้คือต้อกระจกถ้าพบก่อนก่อนแปดขวบก็ รีบไปรักษานะครับ มีต้อกระจกตั้งแต่แรกเกิดหนึ่งขวบสองขวบสามขวบก็ ก็ต้องรีบไปรักษานะครับยิ่งรักษาได้เร็วเท่าไหร่ยิ่งดี ได้ผลดี ยิ่งเร็วยิ่งได้ผลดีครับ นี่สาเหตุต่อมาครับ สาเหตุต่อมาจะเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อตา สงสัยกันใช่ไหมครับว่าทำไมกล้ามเนื้อตาถึงมาเกี่ยวกับ ปัญหาสายตา กล้ามเนื้อตาจะอยู่ตรงนี้ครับ มันจะอยู่ด้านนอกของลูกตาจะมีอยู่หกมัดทั้งหมด กล้ามเนื้อตา เนี่ย จะมีอยู่หกมัดทำหน้าที่ในกรอกตา กรอกซ้ายกรอกขวา กรอกบนลงล่าง แต่ว่าการกรอกตา ไปมาเนี่ย ตาสองข้างก็ก็ยังทำงานประสานกันอยู่ แต่สำหรับเด็กบางคนครับเกิดมา มีภาวะตาเหล่ตาเข ตาสองข้าง ไม่ได้ทำงานประสานงานกัน ตาข้างหนึ่ง อาจจะเขออกหรือเขเข้า หรือเขขึ้นบนหรือเขลงล่างก็ได้ ตาข้างหนึ่ง มองตรง ใช้งานแค่ข้างเดียว ไอ้ตาข้างที่เขเนี่ยแหละมันจะไม่ได้ใช้งาน ทำไมถึงไม่ได้ใช้งาน ทำไมถึงมองไม่ชัดเพราะว่า สมองเช่นกันครับสมองก็จะเลือกเอาตาข้างที่ เห็น สมองเลือกเอาตาข้างที่ จ้องมอง เอาไว้ ไอ้ตาข้างที่มัน เขออก สมองก็จะตัดสัญญาณออกเลย ไม่ใช้งาน พอไม่ได้ใช้งานไปนานๆปุ๊บเนี่ย การกระตุ้นการมองเห็นก็ ไม่ได้รับการกระตุ้น ตาข้างนั้นก็จะมองไม่ชัด ทำไมสมองถึงตัดสัญญาณ ถ้าหากสมองไม่ตัดสัญญาณเนี่ย เด็กคนนั้นก็จะมองเห็นเป็นภาพซ้อน เพราะว่าตาข้างหนึ่งมองตรงนี้ ตาข้างหนึ่งมองตรงนู้นเห็นภาพคนละภาพ สมองก็จะสับสนเลยทีนี้สับสน รวมภาพกันไม่ได้เพราะว่ามันเห็นคนละภาพ สับสนเห็นภาพซ้อน นี้วิธี วิธีการเลี่ยงกลไกการเลี่ยงเห็นภาพซ้อนของสมองก็คือ ตัดสัญญาณตาข้างหนึ่งออกไปเลยให้เห็นแค่ข้างเดียวพอเอาเอ็นเอาเอาข้างที่ดีเอาไว้ อย่างเงี้ยก็จะเป็นปัญหาเหมือนกันครับถ้าถ้าถ้ารักษาก่อน ในช่วงที่ยังมีการพัฒนาการมองเห็นอยู่เนี่ย ก็จะทำให้ น้องๆเนี่ยกลับมาใช้สายตาได้ คมชัดเท่ากันทั้งสองข้าง ใช้ตาสองข้างที่ตรงกัน ประสานกันทั้งสองข้าง นอกจากในเรื่องของฟังก์ชันการ ใช้สายตาแล้ว หนึ่งเป็นเรื่องของความสวยงามอีกด้วยนะครับ ถ้าได้รับการรักษาก่อน ก็ ตาสองข้างก็ก็จะมองตรง สวยงาม นี้ขั้นตอนในการรักษาเนี่ยก็ ขึ้นอยู่กับ ดุลพินิจของแพทย์นะครับ อาจจะรักษาตาขี้เกียจก่อนครับปิดตาข้างที่ ดีเอาไว้ครับไอ้ตาข้างที่เขเนี่ยก็ให้ได้กระตุ้นการใช้งานให้กระตุ้นการมองเห็นให้แสงเข้าตา สมองหรือเส้นประสาทในส่วนการมองเห็นเนี่ยก็จะถูกกระตุ้น แล้วมันก็จะมองชัดขึ้น พอตาแต่ละข้าง ไอตาข้างที่ที่ไม่ชัดเนี่ยมันถูกกระตุ้น ไอตัว ภาพที่เราไม่ชัดแต่ก่อนเดี๋ยวมันชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้นจนถึงระดับที่ หมอพิจารณาแล้วว่า สมควรได้รับการผ่าตัดแก้ไขกล้ามเนื้อตาให้ให้ตรง หมอก็จะ ดำเนินการผ่าตัดให้ให้ตาตรง แต่ว่าต้องถึง การมองเห็นต้องต้องต้องดีนะครับต้องมองเห็นชัดดี แต่ถ้า แต่ถ้าการมองเห็นข้างที่ที่เป็นตาขี้เกียจหรือตาเขเนี่ยยังมองเห็นมัวอยู่แล้วไปผ่าตัด ให้ตรง สักพักหนึ่งมันก็จะเหลออกเพราะว่ามันมองไม่ชัดนะ พอมันมองไม่ชัดปุ๊บตาก็จะ เหลออก เพราะตาที่ เหลออกเนี่ยมันเป็นมันเป็นสภาพของกล้ามเนื้อตาที่อยู่ใน สภาพ สภาพพักสภาพ ที่ไม่ได้ใช้งานมันจะเหลออก แต่นั้นต้องทำให้ตา ข้างที่เกียจ ข้างที่มัวเนี่ยให้เห็นชัดก่อน แล้วค่อย ผ่าตัดให้กล้ามเนื้อตาตรง เนี่ยก็ต้อง มาฟื้นฟูในเรื่องของ การใช้กล้ามเนื้อตา สองข้างเนี่ยให้ประสานกัน สาเหตุต่อมาก็คือหนังตาตก ทำให้หนังตาตกทำให้เกิด สายตาขี้เกียจ แล้วก็ไม่ชัดได้ อ่ะมาดูรูปนี้อีกครั้งหนึ่ง อันนี้ด้านหน้า ไอ้รูตรงกลางครับที่เป็นรูตรงเนี้ยเขาเรียกรูม่านตารูม่านตาเนี่ยก็จะมีหน้าที่ทำให้ ให้แสงจากข้างนอกเนี่ยครับเข้าไปในลูกตา ไปโฟกัสที่จุดรับภาพที่ จอประสาทตา แล้วก็ส่งสัญญาณไปที่สมองส่วนรับภาพทำให้เรามองเห็น สิ่งต่างๆ แต่ถ้าหนังตาครับหนังตาบน มันตกครับ มันตกมาบังรูม่านตาบางคน ตกครึ่งมาถึงครึ่งหนึ่งของรูม่านตาบางคน ตก เกือบจะมิดเลยเกือบจะปิดรูม่านตา ก็ทำให้ตาข้างเนี้ย แสงเข้าตาได้ไม่เต็มที่ การกระตุ้นการมองเห็น ตั้งแต่เด็กเนี่ยก็ทำได้ไม่เต็มที่ตาข้างนี้ก็ มองไม่ชัด เช่นกันครับ ถ้าเด็กมีหนังตาตก ต้องรีบพาไปรักษา ต้องแก้ไขหนังตาตก เพื่อให้แสงเนี่ยเข้ารูม่านตาได้เต็มที่ ถ้ามาแก้ไขหนังตาตก ตอน ผู้ใหญ่แล้วตอนวัยรุ่นแล้วมันช้าไปครับ มันช้าไป การฟื้นฟูการรักษาเนี่ยมันจะทำได้ยาก อาจจะดีขึ้นแต่ว่ามัน อ่ามันไม่ได้ผลดีเท่าที่ควร ครับ ก็อยากจะฝากกับ พ่อแม่ผู้ปกครองนะครับพยายามสังเกตลูกหลานของท่านนะครับอย่างใกล้ชิดนะ ก็ ทำเองที่บ้านเนี่ยครับตรวจตรวจเช็คเองที่บ้านโดยการปิดตานะครับเทียบกับเราดูว่า น้องๆเด็กๆเนี่ยเขาเห็น ชัดเหมือนเราหรือเปล่า ลองปิดตาสลับข้างเนี่ยเขา ตาสองข้างเขามองเห็นชัดเท่ากันไหม ถ้ามองเห็นชัด ไม่เท่ากันหรือมัวไม่เท่ากันเนี่ยมันก็จะมีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดตาขี้เกียจได้ นะต้องรีบพามา ตรวจเช็คกับนักทัศนมาตรก็ได้กับร้านแว่นก็ได้หรือกับจักษุแพทย์ก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับ ถ้าปล่อยทิ้งไว้เนี่ยมันมันจะสายเกินแก้นะครับ เพราะโรคตาขี้เกียจเนี่ยมันเป็นโรคที่ไม่ใช่โรคทางกายภาพมันเป็นโรคฟังก์ชันการใช้งานสายตา ถ้าถูก กระตุ้นตามพัฒนาการเนี่ยมันก็ การมองเห็นมันก็จะชัด ปกติตามพัฒนาการตาม วัย ก็ คลิปนี้ก็ ฝากไว้นะครับเป็นคลิปที่สองแล้วเดี๋ยวติดตามคลิปดีๆสาระดีๆจากคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้สวัสดีครับ